ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์และสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูป หลังจากนั้น ณ หอประชุมปางสีดาจังหวัดสระแก้ว พิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ และถวายบังคม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน และประชาชน ร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ ที่กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์ห้า ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศ และกองบังคับการชุดควบคุมทหารพรานที่ สิบสาม ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรี เชิญของขวัญพระราชทาน เนื่องในโอกาสปีใหม่ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด มามอบให้เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์ห้า ตำบลป่าไร่ และเจ้าหน้าที่กองบังคับการชุดควบคุมทหารพรานที่ สิบสาม ตำบลคลองหาด จำนวน สองร้อยห้าสิบ นายโดยมีนายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ให้การต้อนรับ และร่วมพิธีมอบของขวัญปีใหม่ดังกล่าวนายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และผู้นำศาสนาในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ร่วมพิธีสวดมนต์เจริญมหามงคล รวมศาสนา สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สืบสานพระราชปณิธาน ธรรมราชินี รวมใจภักดิ์น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พ่อแห่งแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ส่วนราชการทุกภาคส่วน ร่วมพิธีวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้ว โดยจัดให้มีพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า บวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร และบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชจำลอง อำเภออรัญญประเทศ ซึ่งชาวจังหวัดสระแก้ว ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่เคารพบูชาของประชาชน และความเป็นสิริมงคล แก่ชาวจังหวัดสระแก้ว ที่ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชปณิธาน กรมทหารราบที่ สิบสอง รักษาพระองค์ ค่ายไพรีระย่อเดช ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว เปิดนิทรรศการวันดินโลก ห้า ธันวาคม และปล่อยพันธุ์ปลางานวันดินโลก โดยมีนายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดกิจกรรม ที่วัดผู้ที่สาร ตำบลหนองหมากฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว นายกิติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และส่วนราชการทุกภาคส่วน กล่าวคำปฏิญาณตน และประกาศเจตนารมณ์ ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ หลังจากนั้นเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว เป็นการนำหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดสระแก้ว ออกไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ ที่แปลงนาสาธิต ศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตร เครือข่ายเกษตรอินทรีย์ไร่ดีต่อใจ นายกิติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดกิจกรรม เกี่ยวข้าวสามัคคี ดีต่อใจ และเปิดตลาด Green Farmer Market ต้อนรับลมหนาว โดยเครือข่าย Young Smart Farmer สระแก้ว เพื่อเชื่อมโยงให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดิน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ส่วนฝ่ายกัมพูชา มีนายอุ่มเรียไตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย นายงวนรัตนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบอง และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จัดประชุมเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตามแนวชายแดน โดยเฉพาะจังหวัดสระแก้ว มีความเป็นห่วงเรื่องที่จะนำเอาแรงงานชาวกัมพูชา มาทำงานภาคการเกษตร ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว จึงเป็นเหตุผลที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องมาเจรจากัน โดยเบื้องต้นทางจังหวัดสระแก้ว ได้นำเอาเรื่องแรงงานนี้เข้าไปหารือกับศูนย์บริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่วนกลาง และจะได้นำเอารายละเอียดต่างๆ ที่ทั้งสองฝ่ายหารือในวันนี้ เข้าไปเสนอต่อศูนย์บริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้รับทราบทันที นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยพันตำรวจเอกเสกสรร วัฒนพงศ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ร่วมแถลงข่าวจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ หลังจากได้รับร้องเรียนทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองสระแก้ว นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง ชุดสิงห์พิทักษ์เมืองสระแก้ว ออกสืบสวนกระทั่งจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าและยาไอซ์ ที่บริเวณด้านหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานปล่อยขบวนกิจกรรม รณรงค์เชิญชวน ยี่สิบ ธันวากลับบ้านใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น อย่างสุจริตโปร่งใส ปล่อยขบวนรถประชาสัมพันธ์ เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์ทุกตำบล ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เพื่อวิ่งประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนให้ไปเลือกตั้ง